สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับยุ้ยอีกแล้วนะคะ เคยเป็นกันไหมคะ จบกันไปตั้งนานแต่ก็ดันยังคิดถึงกันอยู่ วันดีคืนดีก็เผลอไปนึกถึงแฟนเก่าตลอด ทั้งที่บอกให้ตัดใจให้ลืม แต่มันก็ยากที่จะลืมนะคะ วันนี้เราจะมาหาสาเหตุกันค่ะว่าทำไมถึงยังไม่ลืมแฟนเก่าสักที จะมีอะไรกันบ้างนั้นลองมาดูพร้อมๆกันเลย หนึ่ง ไม่ยอมรับความจริง ก็เลิกกันไปแล้ว มันก็จบกันไปแล้ว แต่สุดท้ายก็ดันไม่ยอมรับความจริงว่าเขาได้จากเราไปแล้วตอนนี้เราโสดนะเฮ้ย สุดท้ายจะมาจมอยู่กับอดีตแบบนี้ ไม่ยอมรับความจริงเสียทีว่า เราต้องลืมเขาให้ได้แบบนี้มันก็ไม่ไหวนะคะสาวๆ สอง ยังตามง้อขอคืนดีแฟนเก่าไม่ยอมเลิก บางทีเขาจบแต่เราไม่ยอมจบ เหมือนกับการเรียนเลยค่ะ เพื่อนจบหมดแล้วแต่เรายังไม่ได้จบ จนในบางครั้งเราก็พยายามที่จะตื้อเพื่อขอคืนดีกับเขา นั่นก็เพราะว่าเรายังรักเขาอยู่เต็มหัวใจ แต่เขาดันไม่มีแล้วนี่สิแบบนี้จะทำยังไงดี ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ไหวเอานะคะสาวๆ สาม ติดลูปอยู่ในวังวนแห่งความทรงจำ ถึงจะเลิกกันไปแล้วแต่เชื่อเถอะค่ะ เวลาที่ผ่านไปยังสถานที่ต่างๆเนี่ย จะต้องอดไม่ได้ที่จะนึกถึงเขา เช่นเก้าอี้ตัวนั้นเราเคยนั่งด้วยกัน ของชิ้นนั้นที่เขาเคยซื้อให้ ร้านโปรดที่เราสองคนชอบไปกัน อะไรอีกมากมาย แบบนี้ก็คงจะยากหน่อยนะคะ เพราะเวลาเจอภาพนี้ที่ไรมันก็ชอบย้อนกลับมาให้เรานึกถึงเสมอสี่ ให้ความสัมพันธ์กับเขามากกว่าตัวเอง อีกหนึ่งสาเหตุที่มักจะทำให้เราลืมเขาได้ยากนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราให้ความสัมพันธ์กับเขาเอามากๆเลยทีเดียว พอเลิกกันไปเขาก็ยังมีความสัมพันธ์และมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราเหมือนเดิม ทำให้เราไม่สามารถที่จะลืมเขาได้นั่นเอง แต่ถ้าเราสามารถที่จะบอกตัวเองเตือนสติตัวเองได้ เราก็จะสามารถก้าวข้ามจุดๆนั้นไปได้และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ห้า ชอบเอาคนเก่ามาเปรียบเทียบกับคนใหม่เป็นกันบ่อยไหมคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีแฟนใหม่แล้วก็เถอะ แต่เราก็ชอบที่จะเอาแฟนใหม่มาเปรียบเทียบกับแฟนเก่า ทั้งๆที่สองคนนี้ไม่ได้มีอะไรที่เหมือนกัน หรือถนัดอะไรที่เหมือนกันเลย ก็แง่ละค่ะ ก็คนละคนกันนี่คะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะนำมาเปรียบเทียบกัน เริ่มใหม่ก็คือเริ่มใหม่ และเป็นการให้เกียรติคนใหม่ด้วย เพราะคงไม่มีใครชอบหรอกค่ะ เวลาโดนเอาไปเปรียบเทียบ โดยเฉพาะกับแฟนเก่า